เจ้าสบายดีสบายดีสู่ AotPavianchanneI สู่ช่อง AotPavianchanneI สบายดีพี่น้อง มื้อนี้พี่น้องครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ทำงานนะพี่น้องกำลังเลิกงานครับ ประมาณ ตอนนี้ก็เก้าโมงทุ่มนะครับพี่น้อง ประมาณสิบโมงครับ เลิกงานพี่น้อง ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับพี่น้องแล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของพี่ออดพี่วันด้วย ประมาณสิบโมงปลายครับพี่น้องกำลังเลิกงานนะประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ทำงานนะครับ ตอนนี้เรายังไม่เลิกงานเลย ท่านผู้ชมสู่ช่อง AotPavianchanneI ฝากติดตามด้วย ตอนนี้ยังอยู่ที่ทำงาน มีอากาศร้อนมากเลย ไปต้องอาบน้ำด้วย อาบน้ำแล้วก็เข้านอน เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เข้านอนนี้ พรุ่งนี้ก็มาทำงานนะพี่น้องครับ ช่วงนี้อากาศร้อนมากอยู่เวียงจันทน์นะครับพี่น้องทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่เวียงจันทน์ อากาศร้อนมากช่วงนี้ ฝนไม่ตกนะช่วงนี้ คืนนี้ฝนตกมาก ร้อนมากๆเลย แต่อยู่ที่ ที่ผมนอนนะฝนไม่ตก แต่อยู่ที่นี่ ฝนตก ขอบคุณหลายๆนะครับ ไปแล้วครับ